My daughter จุดจุดจุด her homework at ten o'clock last night ตอบข้อ C นะฮะ จุดสังเกตข้อนี้นะจะอยู่ที่คำว่า last night นะครับ เมื่อเราพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แล้วก็จบสิ้นลงไปนะครับ จะมีคำบอกเวลานะฮะ เช่นคำว่า yesterday last night last year last month แล้วก็คำว่า ago นะครับ และโครงสร้างประโยคนะฮะ ก็จะเป็นประธานบวก verb ช่องที่ สอง นะครับ ทีนี้ verb ช่องที่ สอง นะฮะ หลักๆมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ เราเรียกว่า regular verb แล้วก็ irregular verb นะครับ regular verb ก็คือแปลว่าปกตินะฮะ ก็คือเป็นการเติม ed นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ข้อนี้คำว่า finish นะครับ ลงท้ายด้วยเสียง sh นะครับ เราสามารถเติม ed ได้เลยครับ